สวัสดีค่ะสาวๆช่องจูนจูนมินนี่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจูนนะคะก็จะมารีวิวนะคะ ไม่ใช่สกินแคร์แต่ว่าเป็น hair care นั่นเองค่ะ ก็จริงๆอ่ะก่อนหน้านี้ใช่ไหมจูนก็มีการทำรีวิวคลิปไปแล้วก็คือเป็นคลิปกับ Kérastase ถูกปะก็คือตอนนั้นก็เป็น oil เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้นะคะจะเป็น oil ที่ soft กว่า แล้วก็คุณภาพดีพอๆกันเลยค่ะ บอกตรงว่าตัวเนี้ยจูนแอบใช้มาหลายปีแล้วด้วย ก็เราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะแตนแตน และนี่นะคะก็คือเป็น L'Oreal Elseve นะคะ Extraordinaryoil ค่ะก็บอกว่าเป็น oil ที่จูนใช้และชอบมาเนิ่นนานมากๆเลยนะคะทุกคน ก็คือถ้าใครที่ตามจูนกับ favorite ประจำปีตุกที่ผ่านมาหลายๆปีจะมี oil ตัวนี้ Elseve ติดอยู่ตลอดซึ่งปกติเนี่ยจูนจะใช้สีเขียว แต่ว่าเมื่อแบบว่าไม่นานมาเนี่ยจูนได้มีการใช้สีชมพูเพิ่มเข้ามาไม่ใช่ไอเดียเข้ามาเพิ่มเข้ามาแทนคือจริงๆอยากลองเพราะจริงส่วนตัวเป็นคนชอบสีเขียวก็เลยเลือกให้มันเป็นสีเขียวซะส่วนใหญ่ดูจากผนัง ดูจากผ้าม่านที่บ้านก็จะเป็นสีเขียวเป็นสัดส่วนใหญ่สังเกตดูจูนเป็นคนชอบสีเขียวอ่ะก็เลยเลือกสีเขียวมาแต่ทีเนี้ยวันหนึ่งอ่ะเคยไปเดินที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่หนึ่งอ่ะแล้วแบบว่ารู้สึกว่าอยากลองสีชมพูว่ามันเป็นกลิ่นยังไงคือจูนอ่ะเคยลองแล้วก่อนนั้นตอนที่จูนเคยอยู่หอพักกับ mate ก็คือเคยไปลองแล้วคือการที่เราไปลองครั้งนั้นกับ mate อ่ะคือ mate ซื้อมาแล้วจูนก็เลยไปลองใช้แล้วจูนรู้สึกว่าจูนชอบก็เลยซื้อสีเขียวมาตอนนั้นเพราะชอบสีเขียวอ่ะถูกต้องไหมอ่ะก็เลยลองแต่จูนอ่ะรู้รู้สึกว่าจูนชอบกลิ่นแต่อันเนี้ยมาใหม่เป็นขวดที่สองซึ่งจูนใช้ของเขาตั้งแต่ขวดที่ยังแบบยังไม่มีดอกไม้อ่ะซึ่งอ่ะเราพูดสีชมพูก่อนก่อนรู้สึกว่าจูนแปลกใจกับกลิ่นมากอ่ะสีชมพูอาจจะเคยพูดบ่อยๆแล้วเพราะว่าแบบอยู่ในหลายคลิปเหลือเกินใน favorite เขานะคะก็ข้างในเนี่ยก็เป็นดอกกุหลาบนะคะที่เป็นดอก French rose นะคะคือเป็นดอกกุหลาบมาจากฝรั่งเศสที่อยู่ในนี้และเขาเนี่ยก็เป็น oil บำรุงผมหรือเรียกสั้นว่าเป็น oil บำรุง ออยล์น้ำหอมดีกว่าเรียกอย่างนี้เพราะว่าเขาไม่กลิ่นหอมมากเออแล้วมันหอมจริงแล้วแบบจูนรู้สึกว่า feeling แบบจูนชอบมากพอดมไปแบบจูนชอบมากกว่ากลิ่นสีนี้อีกอะเออหรือว่าเพราะอันเนี้ยมันยังหรือว่าอันเนี้ยเฮ้ยมันก็มีดอกไม้อยู่เฮ้ยเว้ยดูดูดูเฮ้ยเราไม่เห็นดอกไม้ได้ยังไงเนี่ย เออมันเนิ่นนานแล้วเนาะอันนี้อืมจูนรู้สึกว่าจูนอะชอบมากกว่าสีเขียวเพราะกลิ่นมันดูแบบกลิ่นเซ็กซี่แล้วทาไว้เนี่ยเขาบอกว่าติดทนนะคะถึงเจ็ดสิบสองชั่วโมงเลย oil ตัวนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะคือเออจูนเพิ่งไปแบบดู ranking การขายของเขามาด้วยนะเขาบอกว่าตัวนี้เป็นยอดขายเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียเลยซึ่งก็คือหลายๆประเทศเนี่ยให้ขึ้นไปนะ top chart เป็นอันดับหนึ่งที่คนซื้อใช้มากสุดคือจูนเห็นในประเทศไทยเนี่ยก็มีแบบอินฟลูเอนเซอร์หลายคนเขาพูดว่าเป็นแบบว่าถูกและดีแล้วก็เป็น oil บำรุงผมที่ดีเหมือนกันซึ่งเออเราก็ใช้ตามๆเข้ามาน่ะเนาะก็รู้สึกว่ามันดีจริงๆทุกคนเออไม่แบบ ไม่ได้ work เลยจูนรู้สึกว่าจูนชอบทุกอันเลยนะของ L'Oreal Elseve เลยอันนี้ก็คือกลิ่นแบบเซ็กซี่มากคุณทุกคนคือถ้าทำเป็นน้ำหอมได้ก็คือควรทำนะคะ L'Oreal บอกจริงๆคือแบบหอมมากจริงๆเดี๋ยวเรานะคะจะมาพูดถึงตัวน้ำหอมตัวนี้นะคะก็เป็น L'Oreal Elseve นะคะ Extraordinary Oil สีชมพู ซึ่งเป็น oil ที่ไม่เหมือน oil ทุกคน get ปะเขานะคะเป็นลักษณะเหมือนเนื้อ oil คือจะบอกว่าเป็นน้ำไหมก็ไม่ใช่น้ำร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเป็น oil ที่ไม่เหนียวไม่จำเป็นต้องไปล้างมือเลยจูนทำประจำก็คือทาเสร็จหลังปุ๊บเข้านอนได้เลย ไม่จำเป็นต้องแบบไปล้างเพราะว่านานไปนะคะเดี๋ยวมันก็จะแบบเออติดผิวไปเองว่าจะนุ่มไปเองนะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นตัว oil แล้วก็มี French rose ข้างใน แล้วก็นี่นะคะก็คือเป็นเนื้อ oil จริงๆ เนื้อ oil นี่จะบอกว่าเป็น oil จริง ๆนะคะ ที่แบบว่าเป็น oil แต่ว่าไม่ใช่น้ำ oil ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำที่ต้องไปล้าง ซึ่งหลักๆวิธีการใช้ของจูนนะคะ คือจูนใช้แค่สองวิธีในการใช้ในชีวิตจริงเลย ก็คือหนึ่งใช้ตอนแบบเนี้ยตอนผมแห้งๆแบบอย่างนี้เลย ก็คือจูนอาจจะใช้ประจำหลังที่จูนอะไปกินเนื้อย่างมาแล้วกลับดึกหรือไปกินปิ้งย่างต่างๆที่กลับดึกแล้วจูนก็จะใช้ oil แล้วบางทีใช้ oil ปุ๊บตื่นมาพรุ่งนี้มันคือมีกลิ่นแล้วก็ลืมสระผมอีก แล้วคือกลายเป็นแบบทบทบไป สามสี่ วันก็คือสระผม จริงๆปกติทุกคนสระผมวันจันทร์วันอาทิตย์จะเลือกหนึ่งวัน ไม่จันทร์ก็อาทิตย์ แล้วก็เป็นพุธศุกร์อืมหลักๆเลย แต่พุธกับศุกร์มันแบบชัวร์แล้วที่เราว่าเราต้องทำแต่ว่าจันทร์แต่ว่าจันทร์กับอาทิตย์อะจะเลือกเอา ก็คือเป็นจริง ๆ แล้วแบบบางทีเราชอบกินเนื้อย่างวันศุกร์รู้ตัวทีคือสระผมวันจันทร์เพราะว่ามันหอมมากทุกคนมันหอมจนแบบ บางทีอะแฟนก็เคยถามว่าใช้น้ำหอมอะไรทั้งๆที่มันเป็นแค่ oil ใส่ผม แล้วทำให้รู้สึกถึงแบบหญิงสาวชาวญี่ปุ่นแกปะที่แบบว่าแบบแกเป็นนักเรียนอะแล้วแบบกักกักเซกักกุเซอาที่แบบเป็นนักเรียนแล้วแบบว่า ชอบเวลาที่จะทำให้หนุ่มๆอะติดอกติดใจในนะสมัยนักเรียนถูกปะก็ต้องเปลี่ยนแชมพูเปลี่ยน oil สังเกตดูถ้าเป็นแบบว่าเป็นพระเอกหนุ่มๆญี่ปุ่นเขาชอบถามสาวๆว่าวันนี้เธอเปลี่ยนครีมนวดผมเธอเปลี่ยนยาสระผมหรอ ลองไปดูนะแบบมันเป็นเรื่องปกติมากที่แบบว่าหนุ่มๆญี่ปุ่นอ่ะเขาจะชอบแบบเอะใจหรือบางทีถ้าสนิทเฉยๆก็อาจจะมีทักแบบ แต่ถ้าประเทศไทยก็คืออาจจะมีน้อยมั้งแต่แต่แต่ถ้าแฟนแต่ถ้าแฟนจูนอ่ะก็คือมีทักว่าเอ้ยใช้อะไรก็คือหอมจังอะไรก็คือยังมีทักอยู่นะเออนั่นแหละก็นี่เลยนะคะวิธีการใช้ถ้าผมแห้งเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ในการที่อ่าเอากิ๊บออกก่อน สังเกตดูว่าผมเนี่ยมันจะมีความแบบ เหมือนแห้งฟูหน่อยนิดนึงนะคะ ดูดิปลายผมนะคะ ก็วิธีที่จูนใช้หลักๆหนึ่งก็คือวิธีนี้ คือหยด oil มา คือหยดตามความรู้สึก จูนไม่ได้กะว่าแบบต้องหยดมากหยดน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ลูบผมไป ส่วนใหญ่จูนจะไม่ทาถึงโคนผมนะจูนจะทาแค่แบบไปปลายผมเพราะว่าจูนมีปัญหากับปลายผมมาก ทุกครั้ง เห็นปะมันจะเป็นเงาเงา เฮ้ยมันเงาเหมือนคนสระผมเลยอะเป๊ะปังมาก เพิ่งมาสังเกตในแบบ กล้องจริงๆนะเนี่ย เพราะว่าเวลาจูนทาจูนทาไม่ได้ส่องกระจกไม่ได้ส่องจูนทาทาไปเลย อ่ะ กัดเปเกตปาแกดู รู้สึกว่าข้างนี้มันจะเงาเงาเงาแต่ข้างนี้ก็จะแบบ เฉยๆยังฟูๆอยู่เออแต่แต่ทำไมมันสวยกว่าวะเออเฮ้ยงงนะเนี่ย อ่ะเห็นปะถ้าดูจากแสงที่กระทบมามันจะมีความเงาเงามันมันแต่อันนี้คือจะเป็นความแบบโดดๆแบบยังไม่ได้รับอะไรมาเติมเต็มอะไรแบบนี้อ่ะนี่นะคะวิธีการก็จะทั่วทั้งหัว แต่จูนส่วนใหญ่จูนไม่ลงถึงโคนผมนะ ถ้าจะทำก็แค่แบบแค่กึ่งๆตรงประมาณเนี้ยอะ ไม่ถึงหัว คือใส่ตามความรู้สึกอะทุกคน คือแบบว่าถ้าเยอะเกินไปก็แบบอาจูนเป็นคนพวกหนังศีรษะแห้งเอาตรงนี้เลยนะ แห้งมากแล้วแบบว่าเป็นคนไม่เคยหัวมันเลยคำว่าหัวมันคืออะไรไม่รู้จักคำนี้เลยขอพูดใช้คำนี้ ก็ใส่ลงไปได้เรื่อยๆ พอใส่ปุ๊บก็จะมีความเงาวาว ก็คือเมื่อกี้จูนเป็นคนไม่ผมชี้ฟูนะทุกคน อ่ะพูดตรงนี้ด้วย นี่เลย หลังจากที่ลง Neon Oil แล้ว ก็จะรู้สึกว่าผมเราอ่ะมันดูมี volume มีดูเงา volume ทิปอะไม่ใช่ volume แบบเราทำอะ get ป้าเออ volume ทิปคำนี้ดีกว่า ผมก็จะดูแบบมีความเงาเงาอ่ะนี่เป get เปปัง ส่วนวิธีที่สองนะคะที่จูนมีการใช้นะคะก็คือจูนใช้นะคะ หลังจูนอาบน้ำเสร็จคือเวลาผมหมาดๆหรือเปียกเนี่ยก็คือจูนส่วนใหญ่จูนลงหมาดๆแต่เขาบอกว่าน่าจะเป็นวิธีที่ผิดป่ะแบบว่า คือไม่ใช่วิธีที่ผิดเป็นวิธีแบบว่าอาจจะได้ประสิทธิภาพน้อยอะไรแบบนี้นะคะก็คือทาตอนผมหมาดๆแล้วก็ไปไดร์ส่วนทุกวันนี้จูนไม่ไดร์แล้วนะคะจูนจะใช้วิธีพัดลมเลยนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นคนติดหนังติดซีรีส์แล้วเวลาเราไดร์ผมอะเสียงมันดังรบกวนสมาธิการดูซีรีส์มากก็จะเปิดพัดลมเลย ง่ายจบแล้วก็ผมรู้สึกว่าหลังๆมาผมก็เสียน้อยลงตั้งแต่เปิดพัดลมนะอันนี้คือรู้สึกว่ามีส่วนช่วยจริงๆลองลองไปดูลองไปดูจริงๆแนะนำและซึ่งนะคะวิธีที่สามนะคะเขาก็บอกว่าเป็นวิธีใหม่ก็คือจูนไปฟังฟังมาอะไปศึกษามาดีกว่าต้องไม่ไม่ค่อยฟังฟังเพราะมันจะผ่านก็ไปศึกษามานะคะเขาบอกว่าให้ลง The Ordinary Oil นะคะก่อนที่จะอาบน้ำก็คือผมแบบนี้แหละ แล้วก็ลงหนาๆให้ทั่วหัวนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะคะ แล้วเราก็ไปอาบน้ำพอเราออกมาใช่ไหมเราก็รอให้ผมแบบแห้งๆหมาดๆอ่ะมันกับว่าแบบเปียกๆหน่อยนิดนึงอ่ะ ที่ใกล้จะหมาดๆอ่ะมามาเช็ดอีกครั้งนึงอ่ะแบบมาใส่อีกครั้งนึงอ่ะเฮ้ยผมมันจะนุ่มลื่นมีประสิทธิภาพผมมีน้ำหนักมากเขาบอกให้ไปลองดูเขาว่าประสิทธิภาพแบบมันจะแบบว่า ไม่ได้เห็นผลกับตอนที่แบบเปล่าๆจะเห็นแบบเวลาผมมันเปียกน้ำจะรู้สึกเลยว่าผมมันมีน้ำหนักเพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันไปอุ้มน้ำอืมเออไปปังลองลองทำดูแต่ว่าจูจะลองทำดูเหมือนกัน ซึ่งเป็นวิธีที่แปลกใหม่เหมือนกันแต่จะรู้สึกว่าเออเออก็น่าลองแต่คือจูก็บอกตรงว่าจูเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้สนใจเรื่อง hair care เท่าไหร่ไม่สนใจเลยคำนี้คำว่าไม่สนใจจนเนี่ยมาเจอมีดใช้ก็เลยเริ่มมีการหันมาใช้นะคะ ก็ลองไปหาซื้อดูนะคะ มาใช้บอกตรงว่าจูนก็แอบปลื้มน้องเขาเหมือนกันนะเขาก็เป๊ะปังอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ ก็ลองไปซื้อดูนะคะใครที่ชอบสีเขียวก็ไปซื้อสีเขียวใครที่ชอบสีสีชมพูก็ไปซื้อเดี๋ยวจูนนะคะจะขึ้นลิงก์การสั่งซื้อไว้ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็ราคานะคะสำหรับวันนี้นะคะ จูนไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ